ก็วันนี้เป็นวันสบายๆนะครับวันอาทิตย์นะครับสดใสแดดแรงนิดนึงเพราะว่าท้องฟ้าเปิดเนื่องจากว่าความชื้นหรือว่า พลังงานส่วนใหญ่ก็ถูกดึงไปเลี้ยงหย่อมโลที่ตรงปลายแหลมยวนนะครับฝนจะมีวันนี้นะครับช่วงประมาณบ่ายๆนะครับจะเริ่มมีฝนตกทางภาคตะวันออกภาคอีสานใต้ก่อนหลังจากนั้นก็จะมีฝนตกตอนกลางคืนแล้วก็เริ่มเข้าสู่ภาคกลาง ในช่วงวันจันทร์นะครับอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูภาพ ให้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับมาเริ่มที่ภาพแรกก็คือ ภาพนี้นะครับตอนนี้ตอน เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนหนาแน่นเลยนะฮะอย่างที่เราบอกตรงนี้แต่เมื่อเราใส่แผนที่ อากาศผิวพื้นซ้อนไปก็จะเห็นลักษณะของหย่อมโลเห็นไหมฮะตอนนี้รวมเมื่อเช้านี้เราให้ดูตอนนี้รวมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงสีแดงๆก็คือ กำลังจะขึ้นมาแล้วก็รวมหย่อมหย่อมโลที่อยู่กลางประเทศไทยนะเป็นการรวมตัวกันตรงนี้ก็เป็นแนวลมที่พัดเข้าไปเลี้ยงหย่อมโลก็เป็นฝนตก เป็นลมมากับเซาเวสนะฮะมากับลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ ก็จะเห็นชัดเลยว่ามาจากตรงนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูพารามิเตอร์เชิงอุตุนะก็คือพวกความกดอากาศอะไรพวกนี้ดูการพยากรณ์ล่วงหน้าจากแบบจำลองของญี่ปุ่น อาร์ เจ ที ดี โมเดลนะครับ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือไอตัวหย่อมโลที่อยู่ตรงทะเลจีนใต้รวมกับหย่อมโลที่อยู่ในประเทศไทยนะครับก็เป็นก้อนเดียวกัน ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักอันนี้ก็คือช่วงวันที่ยี่สิบแปดก็คือวันพรุ่งนี้นะวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะหย่อมโลอยู่ตรงภาคกลางพอดีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกระเถิบไปทางเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เคลื่อนเป็นลูกนะครับมันเป็นระบบนะครับดังนั้นฝนก็จะตก กระจายแล้วก็ขึ้นอยู่กับทิศทางลมถ้าลมพัดไปย่านไหนมีความชื้นสูงตรงนั้นก็จะมีฝนตกเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะฮะ เพราะฉะนั้นภาพก็จะวูบวาบแบบนี้ล่องความกดอากาศต่ำหรือหย่อมโลที่อยู่ในกลางประเทศไทยก็รวมตัวกับหย่อมโลที่อยู่ริมๆก็ถึงพายุไม่เข้าแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิดฝนได้นะครับเพราะว่าพายุก็มาจากหย่อมโลนะหย่อมความกดอากาศต่ำต่อมามาดูลมที่นำพาความชื้นเข้ามานะครับ สิ่งที่เราเห็นก็ตามภาพก็คือตรงนี้เป็นหมุนติ้วนี่คือแกนมันนะฮะหรือว่าลักษณะของส่วนกลางของตัวหย่อมโลเห็นไหมฮะก็สะบัดเข้ามาสู่ประเทศไทยเหมือนหมุนเวียงเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ฝนอีกหนึ่งยกโดยที่ทุกคนรอคอยแต่พายุแต่ลืมดูไปว่าอ๋อไอหย่อมโลที่มันขยับได้เนี่ยหรือเป็นหย่อมโลกำลังแรง ก็เหมือนพายุน้อยๆนะครับก็คือให้น้ำโดยอัตโนมัติซึ่งเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับตอนนี้ฝนก็จะตกหนักตั้งแต่กัมพูชาภาคตะวันออกเหมือนคืบคลานเข้ามาแบบนี้นะฮะมาแบบทางลัด นะครับเราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวฝนตกหนักเราน้ำท่วมทีเราก็ไม่ได้รู้สึกเพราะเราไม่ได้ติดตามเราไม่รู้แต่คนติดตามก็จะเฮ้ยมาใกล้ๆแล้วเว้ยเดี๋ยวเราเราหลบหลีกเอาของยกขึ้นที่สูงอะไรพวกนี้นะครับแล้วรู้เหตุผลด้วย ต่อมามาดูลมระดับฐานเมฆก็คือแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลก็คือภาพนี้นะฮะให้ดูภาพ สิ่งที่เราเห็นก็คือไอ้ตัวแกนมันน่ะก็คือตัวกลมๆที่หมุนแบบทวนเข็มนะฮะ ก็เข้ามาแล้วก็จะมีฝนในช่วงวันสองวันนี้นะฮะก็ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่บ่ายจนถึง วัน ที่ยี่สิบเก้านะฮะ อันนี้ถ้าเราให้เคลื่อนที่ทีละสามชั่วโมงจะเห็นว่ายี่สิบแปดทั้งวันในวันจันทร์นะฮะแล้วก็ยี่สิบเก้าก็ยังตกอยู่ พูดง่ายๆว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะฮะโอกาสที่จะเกิดฝนนี่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉพาะตรงกลางประเทศไทยโดยเฉพาะภาคกลาง เป็นคิวลงมามันจะไหลๆลงมานะฮะล่องดังนั้นฝนก็ยังตกแบบ สวิงถึงภาคเหนือภาคใต้จะเข้มข้นตรงภาคกลางบางคนก็บอกว่าฝนตกทุกวันนะครับ เราจะเห็นภาพ ของฝนที่ตกนะครับ ก็ให้ดูอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นลมที่ระดับฐานเมฆก็จะเห็นว่าหมุนติ้วไปวงกลมแบบนี้ฝนดีแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูลมระดับห้าร้อยซึ่งถ้าห้าร้อยหมุนด้วยก็ใช้ได้แต่นี้ห้าร้อยมันเอียงมาด้านล่างนะครับ เมื่อเราให้หมุนก็จะแบบมัน ยอดมันไม่อยู่ตรงภาคกลางนะฮะ ยอดมันอยู่ตรง ภาคใต้นะฮะดังนั้นจะมีฝนทั่วถึงตั้งแต่ภาคกลางถึงภาคใต้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูค่า relative ก็คือค่าการยกตัวของอากาศที่จะทำให้เกิดเมฆและฝนก็เห็นว่ามันจะเอียงไปทางภาคใต้เห็นไหมฮะ มันจะมีทั้งประเทศเลยอ่ะพูดง่ายๆภาคเหนือก็มีสีค่าบวกนะฮะถึงภาคใต้ก็มีดังนั้นคลุมทั้งประเทศแบบนี้ฝนก็กระจายดีนะครับ แรงมากน้อยมากก็คืออยู่ความเข้มข้นของความชื้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็มาดูคลื่นลมสักนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ฝนที่ตกหนักเนี่ยก็ก่อให้เกิด เมฆและฝนแต่ฝนเป็น ซี บี นะฮะเพราะว่าหย่อมโลหรือร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยพาดผ่านประเทศไทยดังนั้นการยกตัวในแนวดิ่ง ก็จะสร้างเมฆ ซี บี เมื่อเป็นเมฆก่อตัวในทางตั้งหรือเมฆ ซี บี ก็จะมีกระแสอากาศพุ่งไปใต้ฐานเมฆนะฮะเมฆอันนี้ ทางนักบินเขาเรียกเมฆใจร้ายนะครับเพราะว่ามันจะทำลายหรือว่าทำให้เครื่องบินมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะเมฆก่อตัวในทางตั้งนั้นถ้าเครื่องบินเห็นนี่ก็จะ ดีดหัวขึ้นหรือว่าเอียงเบนซ้ายขวาเพื่อจะไม่เป็นเหยื่อของเมฆชนิดนี้นะนี่ก็คือ สัญญาณองค์ความรู้ที่จะช่วยเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ ซ้ายมือคือลมระดับสิบเมตรที่จะพัดผ่านประเทศไทยก่อให้เกิดคลื่นนะฮะส่งผ่านพลังงานไป จากวันนี้นะครับวันนี้ก็วันที่เจ็ดเนี่ยจนถึงวันที่หนึ่งนะฮะวันที่หนึ่ง ตุลานะครับลมก็จะแรงขึ้นนะอย่างที่บอกว่าเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีหย่อมโล อยู่ตรงปลายแหลมยวนลมก็จะพัดมารวมบีบเป็นเหมือนกับเป็นคอขวดนะครับลมจะพัดแรงก็เลยก่อให้เกิดเป็นคลื่นปานกลางนะเวลานี้ แต่กลุ่มคลื่นนี้ก็จะเคลื่อนที่เข้าหาชายฝั่งของกัมพูชากับปลายแหลมยวนนะฮะภาคตะวันออกก็เป็นทะเลมีคลื่นเล็กน้อยนะสีสีน้ำเงินนี่คือทะเลเรียบสีเทาทะเลเรียบสีตุ่นๆระหว่างนี้คือคลื่นเล็กน้อยถ้าสีอย่างเงี้ยเป็นคลื่นปานกลางนะฮะความสูงคลื่นเฉลี่ยก็ประมาณ เมตรหนึ่ง maximum wave height ซึ่งเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็จะประมาณสองเมตรได้นะครับ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์คลื่นจากวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่หนึ่งตุลานะครับ ก็จะมีคลื่นแรงเฉพาะวันนี้นะครับแล้วก็อาจจะแรงสักพักหนึ่งแต่พอเวลาผ่านไปพอถึงวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเบาลงนะฮะลมก็เปลี่ยนทิศนะฮะจากที่พัดเป็นเฉียงเฉียงมาก็จะพัดตั้งขึ้นไป นะครับตั้งขึ้นไปก็จะได้ลมที่มีความเข้มข้นนะหรือมีความแรงเนี่ยเข้าหาชายฝั่งของภาคตะวันออก คลื่นก็อาจจะไม่ได้สูงตลอดเพราะลมมันพัดเบาพัดค่อยนะครับ ถ้าจะแรงๆสุดก็ช่วงวันที่ยี่สิบเก้า นะฮะ สามสิบนะครับยี่สิบเก้า สามสิบนี่จะแรงหน่อย สีคลื่นก็อาจจะมีคลื่นจัดเป็นครั้งคราวตรงกลางทะเลตรงชายฝั่งของจังหวัดระยองหรือภาคตะวันออกนะครับพอเข้าใกล้ฝั่งก็จะเป็นน้ำตื้นคลื่นก็จะเอ่อเรียกว่าความสูงคลื่นจะลดลงเพราะจะเจอกับความตื้นของน้ำนะครับจะแตกตัวก่อนจะถึงชายฝั่ง แต่ก็จะมีเดิ่งหรือสเวลก็ถาโถมเข้าไปเป็นขบวนคลื่นเป็นชุดๆเลยนะฮะก็จะลูกใหญ่หน่อยนะเพราะเป็นที่สิ้นสุดของคลื่นนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของฤดูมรสุมซึ่งปีนี้มรสุมนี่เบานะครับเพราะว่าลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยเนี่ยไม่ได้มี คำอวดครวญของชาวบ้านที่อยู่ริมทะเลว่าคลื่นแรงจนอยู่ไม่ได้นะครับ คือบางปีนี่แรงจนกัดเซาะเลยบางปีก็เบาๆบางปีก็เหมือนมันสวิงนะฮะ มันไม่ได้แบบแรงชัดเจนทุกปีนะครับก็ขึ้นอยู่ระบบของลมที่พัดปกคลุมชายฝั่งทะเลนั้นๆนะครับ ต่อไปก็ไปดูฝนนะครับนี่ให้ดูฝนนะฮะซึ่งมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือช่วงบ่ายโมงเนี่ยมาแล้วอันนี้ข้อมูลวันอาทิตย์วันนี้นะครับจนถึงวันศุกร์เดี๋ยวผมจะให้วิ่งไปก่อนนะครับแล้วก็จะได้กลับมาสรุปทีละสามชั่วโมงเราจะเห็นความเข้มของสีเนี่ยมากขึ้นก็หมายความว่าบ้านเราจะได้รับอิทธิพลจากหย่อมโลที่มารวมตัวแล้วก็เคลื่อนที่เฉือนๆหมายแบบ ผ่านมาทางภาค กัมพูชาภาคตะวันออกภาคกลางแล้วตัดไปทางพม่านะฮะก็คือเคลื่อนแบบนี้นะฮะเคลื่อนไปแค่นี้ โดยที่ไม่ได้เป็นพายุเป็นตัวๆนะฮะใช้วิธีการมาในแบบแนวแฝงคือการส่งโมเมนตัมอยู่ในแนวร่องความกดอากาศต่ำซึ่งร่องตรงนี้พาดผ่านอยู่กลางประเทศไทยดังนั้นฝนก็จะเกิดแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับหลายครั้งที่ร่องมรสุมพาดผ่านและเกิดน้ำท่วมที่โคราชเพราะว่าลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำเวลามีอยู่ตรงกลางประเทศไทย มันจะได้ตำแหน่งที่โคราชทุกครั้งเลยนะฮะการสวิงของหย่อมโลก็จะทำให้เกิด เมฆและฝนเป็นแนวนะครับฝนตกก็บ่ายค่ำเป็นเวลาประจำ นะข้อดีฝนบ้านเราคือไม่ได้ตกแบบแหลกลานเพราะเรามีระบบป้องกันก็คือพวกภูเขา มันกรองเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับแต่เวลาที่มันตกน้อยหรือตกไม่สะใจก็อาจจะเป็นที่บ่นคอรหานินทา อยากได้เยอะๆแต่ถ้าตกเยอะเกินมันก็ท่วมแบบ ท่วมท่วมแบบเยอะฮะเพราะถ้าน้ำท่วมเนี่ยได้น้ำก็จริงแต่ว่าความเสียหายมันก็เกิดขึ้นโดยที่คนยากไร้อะซึ่งเป็นเกษตรกรเนี่ยก็จะเดือดร้อนมากนะครับก็ต้องดูต่อไป นะครับ อ่ะตอนนี้มาถึงวันพฤหัสแล้วนะครับผมเอาเอาแค่นี้ก่อนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเช้าไม่จำเป็นต้องเอาครบนะครับ นี่คือ สิบสามนาฬิกานะครับในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ฝนจะเริ่มตกในกัมพูชาเยอะมากแล้วก็ภาคอีสานนะฮะภาคอีสานก่อนเลยเพราะมันจะหมุนแบบทวนเข็มแบบนี้ก็จะอีสานล่างแล้วก็โคราชจะมีฝนเดี๋ยวลองดูได้นะครับ ต่อไปพอ สิบหกนาฬิกาก็จะกระจายฝนกระจายทั้งประเทศเลยนะฮะโดยเฉพาะทางภาคใต้จะให้ฝนหนักที่ตรังกทมให้ฝนหนักแสดงว่าภาคกลางตอนล่างฝนดีแล้วก็ด้านตะวันตกเพราะว่าเวลาหย่อมโลอยู่เหวี่ยงเข้ามาเนี่ยมันก็จะเนี่ยได้รับอิทธิพลของภูเขาที่อยู่ด้านในประเทศไทยนะถ้ามันเหวี่ยงมาปะทะก็ยกตัว แต่ด้านนี้ก็จะมีลมมรสุมเข้ามาเลี้ยงเพราะว่าลมทิศมันแน่นอนก็จะมีฝนสองด้านเลยทางด้านตะวันตก แล้วก็ด้านในนะฮะปกติตัวนี้บล็อกไว้แต่นี้ลมมันเหวี่ยงแบบนี้ก็จะสาดมาที่ตัวเขาภูเขาก็จะเป็น orographic คือหน้าเขาคือถ้ามันเหวี่ยงแล้วตรงนี้เป็นเขาก็จะยกตัวตามขอบเขาแล้วก็จะได้ฝนนะครับ ต่อมาก็ทุ่มหนึ่งนะฮะฝนก็เข้ามาตกในแถวบ้านเราโดยเฉพาะภาคกลางนะฮะโดยเฉพาะด้านตะวันตกของภาคกลางฝนดีใช่นะครับ ต่อมาสี่ทุ่มก็จะขยับมาตกตรงภาคกลางที่ต่อกับภาคอีสานโดยเฉพาะโคราชมีฝนเยอะๆนะครับแถวลพบุรีอย่างเงี้ยจะมีฝนดีขึ้นนะครับในช่วงประมาณสี่ทุ่ม ตีหนึ่งกลุ่มฝนก็ขยับไปทาง ประเทศลาวนะฮะก็จะอยู่ในเกณฑ์ของภาคเหนือด้านตะวันออก ภาคกลางไอ้ภาค อีสานตอนกลางก่อนนะฮะแต่ว่ามันทิศทางไปทางไปทางตะวันออกคือไปทางลาวนะครับ เนี่ยมันจะไปแถวตะเข็บไทยลาวก็ช่วงตีสี่นะครับคือตกตลอดนะครับเพราะว่าหย่อมโลอยู่ในประเทศไทยละในช่วงวันจันทร์นะครับต่อมาพอสิบโมงเช้าก็จะมีฝนตกภาคกลางกระจายแล้วก็ภาคใต้ดูตามสีนะครับ ต่อมาบ่ายโมงก็จะตกหนักขึ้นในแห่งๆเป็นที่ๆนะฝนส่วนใหญ่เป็นฝนโปรยเพราะว่าจะมีลักษณะของลมด้านบนเป็นลมแห้ง เข้ามาทำลายโครงสร้างก็ทำให้ฝนเนี่ยเกิดได้ไม่เยอะนะมากในช่วงบ่ายนะฮะแต่สิบหกนาฬิกาเนี่ยฝนก็จะเยอะขึ้นนะนี่คือสิบหกหรือบ่ายสี่นะฮะความหนาแน่นก็จะมากกว่านี้นะฮะ ต่อมาสี่ทุ่มฝนก็ยังตกหนักอยู่เพราะหย่อมโลนี่อยู่ตรงภาคกลางเด้เลยนะครับภาคกลางต่อกับทางพม่านะครับ สี่ทุ่มก็จะขยับเฉียงไปทางภาคเหนือนะครับแต่ฝนก็ยังตกในภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างนะครับ อันนี้ก็ตีหนึ่งของวันพฤหัสวันอังคารนะครับแล้วก็ตีสี่ฝนก็ยังตกกระจายอยู่เพราะลมมรสุมจะแรงขึ้นนะฮะเมื่อมีหย่อมโลเกิด มันก็จะทำให้อากาศยกตัวขึ้นในแนวดิ่งก็ทำให้ลมมรสุมเนี่ยพัดแรงเข้ามาเสริมดังนั้นด้านปะทะ ที่อยู่ทางพม่าเนี่ยก็จะมีฝนหนักนะครับในช่วงเช้าเช้านะครับแต่พอช่วงบ่ายปุ๊บฝนก็จะเข้ามาในเมืองไทยเพราะว่ามันลมพัดเข้ามาเจอความชื้นใช่ไหมฮะแล้วก็เจอแสงแดดนะฮะก็จะมีฝน ต่อมาวันอังคารช่วง สิบหกนาฬิกาก็จะมีฝนหนักนะครับคือบ่ายสี่นะฝนหนักนะฮะวันอังคารคล้ายๆวันจันทร์นะฮะ ต่อมาทุ่มหนึ่งฝนก็ยังหนักอยู่แล้วก็ขยับขึ้นภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนกลางถึงตอนบนภาคเหนือมีบ้าง ตามสีนะฮะพอตอนสี่ทุ่มก็ภาคเหนือตอนบนแล้วก็ ภาคอีสานบนเพราะว่าเหมือนล่องยกขึ้นนิดๆนะฮะในช่วงกลางคืนอ่ะล่องมันจะสวิงขึ้นนะครับพอกลางวันมันก็จะมาตกข้างล่างเพราะว่าใกล้ทะเลมีความชื้นสูง นะครับ พอวันพุธปุ๊บในช่วงบ่ายมาละฝนนะครับมาจากใกล้ๆทะเลนะตรงนี้ไม่ค่อยมีอยู่ไกลทะเลตรงนี้มีความใกล้ทะเลแล้วลมจะพัดเข้ามาปะทะด้านนี้ยกตัวปะทะด้านนี้ยกตัวลมไม่ได้พัดจากด้านล่างเป็นลมตะวันตกนะครับ ต่อมาก็ สิบหกนาฬิกาฝนก็จะเกิดในภาคเหนือจากลมมรสุมที่พัดเข้ามานะฮะแล้วก็ลมใต้ด้วยนะครับ ต่อมาในช่วงสิบทุ่มหนึ่งนะฮะฝนก็จะตกภาคเหนือภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับ ต่อมาก็ช่วงสี่ทุ่มก็ฝนตกทางภาคเหนือด้านตะวันออกแล้วก็ภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนบนนะครับ ต่อมาตีหนึ่งก็มีฝนตกบางพื้นที่ตามสีที่เห็นส่วนใหญ่เป็นด้านใกล้ทะเลนะครับ ต่อมาวันพฤหัสช่วงสิบสามนาฬิกาตามภาพนี้นะฮะ ฝนก็จะเริ่มมากขึ้นแต่ไปอยู่ในภาคใต้เพราะเป็นลมตะวันตกตรงนี้ติดภูเขาก็อาจจะทำให้มีฝนน้อย ในพื้นแต่ว่ามีเมฆครึ้มๆนะครับ สิบหกนาฬิกาของวันพฤหัสก็ฝนเยอะในภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็อีสานบางพื้นที่นะครับตามสีนะฮะสีจุดๆเนี่ยมันก็หนักเป็นหย่อมๆเป็นแห่งๆนะครับ พอตอนทุ่มหนึ่งฝนก็ตกตรงภาคกลางเยอะในวันพฤหัสนะฮะสี่ทุ่มกลุ่มฝนก็ยังขยับอยู่แต่ว่าขยับไปทางประเทศลาวนะครับอันนี้ก็เมื่อกี้เราทำมาถึงขั้นนี้มันจะช้าอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้วิ่งแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาก็จะเห็นภาพรวมไปเลยวันพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะตั้งแต่บ่ายๆถึงวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยฝนดีทั้งประเทศนะฮะอาจจะตกพรำๆตกหนักตกเบาก็ขึ้นอยู่ความชื้นแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบแบบนี้ว่ายังมีฝนอยู่นะฝนเกิดอิทธิพลของหย่อมโลที่อยู่ในทะเลจีนใต้มารวมกับหย่อมโลตรงกลางประเทศ แล้วก็เกิดฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะฮะเป็นแห่งแห่งแห่งที่มีความชื้นนะฮะลมชื้นเข้ามาตรงไหนชื้นมากสิ่งแวดล้อมมันเอื้อก็มีฝนตรงไหนที่ร้อนๆเป็นความเป็นเมืองเมืองเป็นตึกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีฝนนะครับอย่างที่คราวที่ผ่านมา โนอึลทำอะไรในเมืองไม่ได้เลย นะครับอันนี้ก็ไปถึงวันศุกร์นะครับฝนก็ดีเดี๋ยวเราดูวันนี้นะฮะ อันนี้อันนี้คือวันพฤหัสนะครับฝนก็ในช่วงบ่ายฝนก็เหมือนเป็นจุดๆนี่คือฝนก่อตัวทางตั้งเมฆใหญ่พอวันพฤหัสนี้ก็บ่ายก็เริ่มมีฝนตรงด้านใกล้ทะเลด้านลมมรสุมเข้าพอ สิบหกนาฬิกาฝนก็เข้มข้นขึ้นดังนั้นถึงบอกว่าตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารจนถึงวันศุกร์เนี่ยความน่าจะเป็นที่ยังมีฝนเนี่ยยังมีอยู่เห็นไหมฮะ คือตราบใดที่มีสีเปื้อนๆนี่แสดงว่าฝนตกนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวจั๊วนี่ก็ไร้ฝนนะครับ ต่อมาก็ไปดูในเรื่องของตัวแบบจำลองอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นของอีกค่ายก็คือค่ายอเมริกันก็คือ จี เอฟ เอส นะครับ สิ่งที่เราเห็นในตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาก็คือกลุ่มเมฆฝนนะที่เกิดจากหย่อมโลเห็นนะในพื้นที่ตรงไปแหลมยวนเนี่ยก็เป็นภาพเดียวกันนะฮะก็จะเข้มข้นขึ้นเพราะนั้นจะมีตัว L ขึ้นมาเขาให้นะฮะฝนก็จะตกตั้งแต่วันจันทร์ค่อนข้างดีนะพรุ่งนี้ แล้วก็มีการเคลื่อนที่ผ่านอ่าวไทยอันนี้คือยอดมันนะฮะตัวฐานมันอยู่ตรงกัมพูชาเข้ามา ยอดมันก็จะเป็นเมฆ ซี บี ที่มาจากลมระดับห้าร้อยดึงเหนี่ยวนำทำให้เกิดค่า relative ที่เราพูดเมื่อกี้นะครับเป็นค่าบวกค่าบวกก็อากาศยกตัวในทะเลซึ่งมีความชื้นสูงอยู่แล้วฝนก็จะตกเป็นสีเหลืองๆฝนตกหนัก สีเขียวเข้มก็หนักนะครับก็จะมีสะพายเฉียงเคลื่อนที่ไปอย่างนี้นะครับเหมือนมันพายุมันตะแคงตะแคงคือมันไม่ตั้งเป็นกรวยเหมือนไอติมแบบมันตะแคงคือหัวมันอยู่ด้านอ่าวไทยตัวมันอยู่ในประเทศกัมพูชาดังนั้นมันก็ตกแบบเป็นแถบยาวนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็มีฝนบ่ายค่ำบ่ายค่ำทุกวันในตามภาพนี้เลย นะครับจากวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะจนถึงวันที่ห้าเห็นไหมฮะห้าหกก็ยังมีอยู่นะครับสีเข้มๆเข้ามาอันนี้วันที่เจ็ดก็มีอยู่ดังนั้นพอเข้าตุลานี่ ฝนก็ยังเยอะเหมือนฝนสั่งฟ้าเพราะว่าพอเดือนพฤศจิกาฝนก็จะไปอยู่ในภาคใต้แหละนะครับ ก็มันจะล่องเพราะล่องมันจะเลื่อนไหลมาล่องมันจะเคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์ตามการเอียงของโลกนะครับเมื่อโลกเอียงเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ต่อไปก็จะเป็นภาคใต้เอียงเข้าหามากตั้งฉากต่อไปก็จะไปทางมาเลเซียอะไรเงี้ยมันจะเอียงตามเพราะความเข้มข้นของรังสีดวงอาทิตย์ก็จะทำให้เกิดการกระเพื่อมของ particle ในอากาศโดยเฉพาะไอน้ำความชื้นก็จะลอยตัวดังนั้นถ้ามีลักษณะสิ่งแวดล้อมเหมาะสมก็จะมีการก่อตัวสร้างเมฆและสร้างฝนขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่มอบให้ในช่วงเช้านี้นะครับ ส่วนคนที่เข้ามาถามนะครับผมก็ตอบไปหลายครั้งบางทีก็ลืมไปว่าตอบไปบ้างแล้วนะครับขี้เกียจไปหาไงก็เลยพิมพ์ให้ใหม่นะก็จะมีคุณเอหรืออะไรมันถามเกี่ยวกับฟ้าสีแดงนะครับซึ่งจริงๆแล้วองค์การอวกาศอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาทำหรือว่าลิซ่าลิซ่าอะไรเนี่ยนะฮะเขาเขียนไว้ดีนะฮะคือในช่วงกลางวันเนี่ยการตั้งฉากของรังสีดวงอาทิตย์เนี่ยมันตั้งฉากแล้วไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นสีไอ้ลำแสงที่บินลักษณะของเดี๋ยวผมกดให้ดูเสิร์ชหาในเน็ตได้นะครับ เราก็มีเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็ไม่เดี๋ยวเสียเวลาก็เลยเอาที่เขามีอยู่แล้วนะครับ acknowledge หรือว่าอ้างอิงถึงเขาหน่อยหนึ่งนะครับก็ชื่อว่าลิซ่านะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกอะไร ดวงอาทิตย์ตั้งฉากตกกับประเทศไทยดังนั้นประเทศไทยจะร้อนชื้นอากาศจะยกตัวแรงในแนวดิ่งนะฮะลมจะพัดในแนวนอนเบา เพราะอากาศจะมีความกดอากาศที่ใกล้ๆกันนะครับแต่มีความชื้นจากระยะไกลเข้ามาเสริมมากขึ้นดังนั้นเดี๋ยวให้ดูภาพที่ที่เขาทำไว้นะครับทำไว้ดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปทำใหม่นี่คือการกระเจิงของแสงเราเรียกว่า scattering หรือว่าจริงๆมันจะมีศัพท์อีกคำ polarization เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นแสงที่ทำมุมอย่างเงี้ยตอนกลางวันเนี่ยนะฮะแสงสีน้ำสีฟ้าทำไมเราเป็นสีฟ้า เพราะว่าสีฟ้าเป็นคลื่นนะฮะที่มีคลื่นสั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เกิดการกระเจิงทำให้เราเห็นสีฟ้า เพราะมันทำมุมแล้วมีอยู่ที่ด้านนอกนะฮะกระเจิงก่อน แสงสีแดงอะไรก็มีอันนี้เป็นสเปกตรัมนะฮะเป็นแสงของรังสีดวงอาทิตย์เป็นสีขาวที่เราเห็นเนี่ยจริงๆมีมีหลายสีข้างในนะครับ ทีนี้พอช่วงบ่ายช่วงค่ำเนี่ยช่วงรุ่งเช้าช่วงค่ำเนี่ยเป็นช่วงที่มุมของดวงอาทิตย์เนี่ยเฉียงเฉียงมานะฮะไอไอแสงสีเนี่ยมันเดินทางผ่านมาเนี่ยมันกระเจิงไปหมดแล้ว ก็ไอแสงสีแดงสีส้มสีเหลืองเนี่ยมันก็กระเจิงได้ดี เพราะว่ามันมีความยาวคลื่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นในคำอธิบายที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็หมายความว่าเมื่อมันกระเจิงกับไอ้ฝุ่นละออง โดยเฉพาะตอนนี้มันมีไอน้ำในอากาศมาก มันก็ทำให้เกิดมีแสงสีแดงง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ โดยเฉพาะมันจะมีช่วงเช้ามืด หรือว่าตอนรุ่งสางกับช่วงเย็น แต่ช่วงเย็นจะมากกว่า เพราะเขามีเหตุผลเขาบอกว่าในยามเช้ามักจะมีสีออกแดงๆเหมือนกันจนแต่เนื่องจากว่าในช่วงบ่ายเนี่ยมีอุณหภูมิสูง ก็ตอนนี้ประเทศไทยในฤดูฝนจะมีอุณหภูมิสูง เพราะว่าดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับโลกทำให้ความร้อนมันเข้มข้นตรงประเทศไทยเดะเลยนะครับ ก็ทำให้ฝุ่นละอองเกิดการยกตัวได้มากกว่าในตอนเช้าตอนเช้าอากาศเย็นจมตัวผมสอนจำได้ไหมครับ เพราะเช้าเช้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรฟุ้งๆ มันจะแดงน้อยกว่า แต่ตอนบ่ายค่ำเนี่ยจะแดงมากกว่านะฮะ นะครับ เพราะว่าประกอบไปกับว่าตอนเช้าฝุ่นละอองในอากาศถูกชะล้างนะครับ หรือมวลอากาศในช่วงเช้ามันเย็นก็จะจมตัวทำให้ มันไม่ได้มีการอะไรอ่ะไม่มีสารแขวนลอยในอากาศมากนะฮะแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีฝุ่นละอองแล้วก็ไอน้ำนะครับ ก็เลยจะทำให้ตอนเย็นเนี่ยมักจะมีการกระเจิงของแสงสีแดง ซึ่งมันเป็น สีแดงนี่เป็นสีที่มีความยาวคลื่นมากนะฮะก็มีการกระเจิง ก็ทำให้เราเห็นสิ่งแวดล้อมหรือภาพที่เราถ่ายเป็นสีแดงก็เท่านั้นเองนี่เป็นหลักวิชาการซึ่งมีมานานแล้วนะครับ เราต้องเข้าใจมันด้วย ก็อธิบายแล้วเนาะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ เราก็เป็นหน่วยงานที่สบายๆเป็นอุตุนะครับ ให้ความรู้ด้านอากาศด้านสิ่งที่เป็นเหมือนเหมือนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งเราแต่จริงๆมันก็มีอาจารย์หลายคนเขามาอธิบายนะครับ แต่ถ้าใครเป็นแฟนคลับประจำเราก็ยินดีนะครับ เพราะอาจารย์ทุกท่านเขาก็มีจิตความเป็นวิญญาณความเป็นอาจารย์ที่จะมอบให้เป็นเขาเรียกวิทยาทาน ผมก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่บางทีผมก็ไม่มีเวลามาตอบ เพราะว่าเราเป็นข้าราชการเราไม่ใช่อาจารย์แบบอยู่มหาลัยกันพูดจาอะไรบางทีมันก็ต้องเกรงใจหัวหน้างาน หรือว่าอธิบดีหรืออะไรเงี้ย คือถ้าเขาเอาวัฒนาไปพูดหน่อย อันนี้จบแต่เขาไม่ได้สั่งให้พูดบางทีเราพูดไปมันก็ลำบาก แต่ถ้ามาพูดแล้วมันเป็นพื้นที่อย่างทุก เฟซบุ๊ก เนี่ยมันก็ได้นะฮะแต่การจะไปออกสื่ออะไรเงี้ย มันก็ต้องมีการเชิญมีการอนุญาตมันเป็นข้าราชการมารยาทมันสำคัญนะฮะ ก็อันนี้ก็เล่าให้ฟัง <laughs> นะครับ